สวัสดีครับ ผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคลิกครับ BMW F30 นะฮะ คันนี้จัดชุดท่อสูตร EURO ARTS EXHAUST แต่จัดแค่ชุดท้ายนะครับ ขอเสียงแบบสปอร์ตตลอด แต่ว่าไม่ต้องกระหึ่มเกินนะฮะ ก็เรียกว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวดูงานนะครับ คันนี้พี่เขาไปอัปเกรดเป็นกันชน M มาแล้วนะฮะ ก็เลยด้วยงานที่ลูกค้า body อ่ะเขา wrap เป็นดำด้านนะฮะ อันนี้กันชนไม่ใช่จริงๆแล้วเดี๋ยวต้อง wrap ดำด้านนะครับ ก็เลยเลือกใช้เป็นปลายคาร์บอนนะครับวิกแต่ว่าเป็นงานด้านเหมือนกันนะครับนี่ จะได้แบบเข้ากับสีรถนะครับ แล้วหม้อก็เลยไม่อยากเน้นให้ฉูดฉาดจริงๆหม้อผมจะมีหลายสูตรนะฮะ เอ้ยหลายสีจริง ๆ แล้วก็เดี๋ยวมันจะเป็นดำด้านก็เลยหม้อ custom เป็นผิวเนียนๆเหมือนไทเทเนียมเงี้ย ผิวด้านๆดิบๆนะครับ ไม่อยากเล่นสีมาเดี๋ยวมันจะเด่นเกินไปนะฮะครับสำหรับคันนี้แล้วก็โค้งดัดเป็น CNC ครับ นี่นะฮะโค้งเราจะใช้เป็น CNC อยู่นะครับทำชุดท้ายเดี๋ยวลองฟังเสียงนะครับ ว่าคันนี้ดังหล่อแบบไหนครับ มีเสียงตดแบบเบาๆนะครับ ทดสอบอัตราเร่งนะฮะ ให้ดูคร่าวๆนะครับ F30 EURO ARTS EXHAUST นะฮะ ชุดท้ายอย่างเดียวนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็อัตราเร่งไหลลื่นขึ้นแน่นอนชัดเจนนะครับ เสียงก็สปอร์ตสปอร์ตนะครับ ข้างนอกดังนุ่มๆ โทนกำลังดีนะฮะ ส่วนในห้องโดยสารจะได้ยินนิดหน่อยครับ นิดหน่อยจริงๆนะฮะ เปิดเพลงก็ไม่ได้ยินแล้ว แต่ถ้าอยากได้ยินเสียงท่อให้มันดังอีกนิดหนึ่งก็คือเปิดกระจกก็ได้ยินนะฮะ คันนี้ก็ชุดท้ายนะครับ อย่างว่าไม่ได้ full set นะครับ เสียงก็เลยอาจจะประมาณหนึ่งนะครับ ลองฟังเสียงข้างนอกอีกทีไหมครับ เดี๋ยวผมเปิดกระจกให้ลองฟัง เป็นโทนทุ้มนะครับ ประมาณนี้เลย สนใจนะฮะ F30 นะฮะ หรือ BM ทุก gen นะฮะ อยากได้ step ไหนบอก อาร์ท ท่อซิ่งได้ครับ คันนี้เลือกเป็นเซตท้ายนะครับ SET A ครับ กับ EURO ARTS EXHAUST ท่อสูตรลับหญิงทองหล่อนะครับผมใน F30 มาที่เราจบทุกสิ่งอย่างนะครับ จะท่อจะจูนจะเปิดปิดวาล์วหรืออะไรก็ได้ หรือ body part เราก็มีนะครับ หรือจะเบรกเราก็มีให้บริการ อาร์ท ท่อซิ่งครับ จบๆครับ สูตรลับหญิงทองหล่อ